สวัสดีค่ะเพื่อนชาว YouTube ที่น่ารักของนัตตี้นะคะวันนี้นัตตี้มาทาน อันนี้ต้มแซ่บอันนี้ตำอะไรนะเขาเรียกตำอะไรตำถาดเหรอตำรวมแบบ
เครื่อง
ตำทรงเครื่องร้านเจเมโภชนานะคะ แล้วก็เพื่อนสาวเนี่ยเพื่อนสาวแบบมาทำสีผม แล้วก็ที่ร้านนัตตี้ก็ไม่แพงร้านนัตตี้ทำผมแบบถูกๆประมาณ 3,000 4,000 เท่านั้นทำให้เพื่อนนะราคาเพื่อนฝูงนะราคาเนี้ยอ๋อก็ผ่อนชำระกันได้เป็นรายเดือนเนาะที่นี่ทำได้ โอเค ก็ใครสนใจมาทำผมที่ร้านนัตตี้ก็มี ผ่อนชำระเป็นรายเดือนได้ทำได้นะคะเลิศอ๋อพร้อมดอกเบี้ยแค่2%เท่านั้นเอง
เลว
อันนี้สวยนะคะนี่เราชิมซิเราชิม ชิมกันชิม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 อันไหนอร่อย
ทำไมไม่ใช่ส้อมทำไมเลวอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เลยมันอร่อยจริงมันกินแบบนี้
โอ้
ตำอร่อยไหมชิมมั้ง
ครับ คุณกุ้งอะ
ปลาร้าอยู่ไหน
ปลาร้าก็อยู่ในส้มตำไงกินกุ้งค่ะ
กูหาตัวไม่เจอ
แซ่บมากอร่อยจริงนะ มันจำอร่อยเลย มีแหนมีแหนมด้วย
ฮะ
แหนม
ตลกตรงไหนอะ
แล้วกูอยากให้มันตลกอ่ะ
ต้อง <coughs> จะเอาอะไรจากสังคม อยากได้อะไรจากสังคม
กูไม่มีอะไรให้หรอกจากสังคมอ่ะเพราะสังคมไม่เคยให้กูเลย ด่ากูตลอด
ยังไม่ชินอีกเหรอ
โหยต้มแซ่บก็แป๊บจริงอะไรจริงแบบ ซดน้ำก็ไปแบบ แสบไปถึงลูกกระเดือกอะอร่อยมาก
พี่เมย์จ้างโฆษณาเท่าไหร่เนี่ยจ่ายกี่บาท
โอเคต้องลาไปก่อนนะคะแซ่บเดี๋ยวถึงเวลากินแล้วเนี่ยต้องกินโอ้ยเลิศมากอร่อยมาก บ๊ายบายค่ะ